เอาเค้กไปให้คุณยายเป่านะคะ โดยหลานๆนะคะ
ร้องไห้โดนแดด
เดี๋ยว <laughs> ลูกอ้วนเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อันนั้นเอาไว้
Day to you อ่ะพี่นวมถือกล้องให้ค่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ้ยไม่ได้ว่านะพาเพื่อน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อามุกอามุกถือเค้กให้ยายเขียวสิให้ยายเขียวถือเองได้ไง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ถ่ายให้สวยด้วยนะเอ๊ะ
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
ถ่ายไม่สวยอย่าถ่ายนะ
Happy birthday to you.
Happy birthday เอายายเขียวอธิษฐานก่อนยายเขียว
อธิษฐานก่อนค่ะ
ยายเขียวอธิษฐานก่อน
เอามุกเอาเส้นผมออกหน่อยเดี๋ยวเราจะไม่สวย
ผมหนูอ่ะ
ผมหนูรับผมยายเขียวจังเลยยายเขียวจะเท่าแล้วด้วย
เรียกมุกนะ
มาให้ไอ้สองมาให้แล้วนะ
ตัดเอานะ
ไปลูกพี่เรียกอยู่นั้นเดี๋ยวจะถ่ายให้
คนบ้าอะไรใช้มือเป่า ช่วงโควิดเขาให้ใช้มือเป่าลูก
เนาะ
อ่า
มาเย่ อ่ะเปิดไฟค่ะเปิดไฟค่ะ
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟค่ะพี่หนูอับดาซีไปเปิด
เรียบร้อยนะคะ
ยังไม่ระเบิดวะ
ก็ขอให้คุณยายนะคะของหลานๆนะคะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้หลานๆนานๆตลอดไปเลยนะคะ คุณยายดีใจมากเลยนะคะปีนี้ได้เป่าเค้กโอ้แล้วหลานชิมก่อนเลยค่ะพี่ๆชิมก่อนคุณยายเลยนะคะ
อุ้ยกล้วยหมดจะไม่ได้เลย
เอ อนะคะพี่ๆก็ เดี๋ยวดูก่อนอ่านก่อนท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ
ถ่ายดูถ่ายที่ยายเขียว
อ่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่เอค่ะ สวัสดีแม่สุ สวัสดีพี่นานานะคะ พี่ลำพึงป้าป่า พี่พิมพ์ขอบคุณค่ะนะคะ
เนาะ
เค้กโอ้โหเค้กวันเกิดคุณยายทำไมหลอเร็วจังเลย <laughs> โอ้โห
เนื้อเมฆลืมไปแล้วเนื้อเมฆอาจารย์มาใส่ย้อยเร็ว
คุณยาย
กินทางนู้น
ปีนี้ ซาบซึ้งน้ำใจร้องไห้เลยเหรอคะคุณยาย
ร้องไห้แหละลูกหลานรักพูดเลย
เออ
เราไปเอาไปให้กิน
<laughs> คุณยายดีใจน้ำตาไหลเลยนะคะ
ครับของคุณยาย
อ่า
เอาช้อนเอาช้อนตักกินเลยหวะไม่ต้องใส่จานหวะ
โอเคพี่น้องเสร็จแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาช้อนตัก
เพราะว่ามันล้าง
มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เรนนี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จะเอาไว้ทำเหลาทะเลให้พวกพี่โถย เดี๋ยวเขามา
ปาดเค้กเลยเด็กๆปาดเค้กเลย
ของเรามีเยอะแล้ว
<laughs> หอมแก้มหน่อยใช่ไหมคะพี่เอ คุณยายอาบน้ำหรือยัง <laughs> หยอกเล่นนะคะ
อาบตั้งแต่เช้า
หยอกเล่นนะคะ
อีลาเอาช้อนกินเลยอุ้ม
ยังยัง
กินเลยวะกินเลย
เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บคุณยายก่อน
ยัง เอาช้อนกินเลยลูก หนูเอาช้อน
ตักกินเลยย้อย
ช้อนเลยช้อนหนูเลยเออกินคนละช้อนเลยลูก
เออกินคนละช้อนเลย
ตอนนี้คุณยายก็ยังห่วงนะคะ อยากให้เด็กๆได้กินเค้กก่อนนะคะ
เออตักกินเลยพี่เอ
อ่า
จานเลยต้องมาส่งเลยส่งรออาจารย์เลยเต็มที่เลย
เออแม่ก็กินช้อนหนึ่ง
เออเอาช้อนใครช้อนมันเลยย้อย
เอาจอดงานไม่มาตอน
โอ้
เรากินคนละช้อนน้ำคนละขวด
จะไปทำไม
มีเนาะเรา ยุคโควิด
ไอหิวเค้กเหรอไอ้อ้วน
ช้อนใครช้อนมัน
เออ
ให้น้องๆเขากินไปครับเค้กเดี๋ยวอ้วน
อือหือ
เพราะว่าตอนนี้หุ่นกำลังดี
โอ้โหหุ่นดีมาก
กำลังแอบติงเตรียมกัน
<laughs>
ตามนั้น
ตั้งกล้องให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวจะถามพี่ๆก่อนนะคะ
นะ
ให้ทายกันมาว่าปีนี้นะคะ
อะไร
คุณยายนะคะ อายุครบกี่ปีนะคะในวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะคะ
ตักมาตักมาจะมากินด้วย
พี่ๆ
ตักมาตักมา
ทายกันมาได้เลยนะคะ ทายกันมาได้เลยนะคะ คุณยายของแป๋วแหววนะคะ อายุครบกี่ปีในปีนี้นะคะ
ยาย
โทรศัพท์อยู่ตรงนู้นค่ะลุงอ้วน
ไม่มีคำอวยพรแล้ว
เมฆ
เหลือแล้วน้องจะได้กินไหม
เขียวอายุเท่าไหร่ย้อย
มา
กินเลย
กินเลย
ตามเพื่อน
ยากแม่ กินเลยตักมาแม่
<laughs>
ทายดูสิ
สุดยอด
ทายกันมานะคะ ท่านใดที่ทายถูกหนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวน้องนิกจะส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆไป
นี่
ฝากพี่ๆนะคะ
เข้าไปดูเลยต้องไปทายเป็น แรกแน่นอน ได้แหวนฟรีๆนี่เข้าไปทายเออเข้าไปทายพี่มาพวกเราจะ
นี่ไหนจะตายเหรอ จะตายกินยังกับไม้
ได้
ได้
ไทยไทยเลยไทยไทย
ได้ ได้ได้
ทายเขาจะถามว่าอายุยายเขียวอายุเท่าไหร่พวกเราไปทายเลย
บอกมือไม้วันที่ 15 น้องให้เด้อ มาเลยค่ะ
เออแฮะ
โอ้ไปจะนอนเอ้ย
ตอบได้ไหมลูกอายุเท่าไหร่
ถึง5ไปพี่ติ๊ก
เจ้าแม่ฮะเนาะ
อายุยี่เขียว49ถึง 50
คุณแม่พูดอะไรหน่อยได้ไหมพวกเราอวยพรให้แม่มีความสุขมากมายค่ะ
ก็กลุ่มแล้วหรือบ่ หมดกลุ่มแล้วนึง
ได้เลยค่ะ คุณยายมาขอบคุณ
เข้าตรงอะไรเข้าตรง
พี่ๆหน่อยค่ะ พี่ๆอวยพรให้คุณยายมีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเลยนะคะ
จ้าเช่นกันจ้าให้ลูกๆก็
เอาเข้าตรงเนาะ
มีความสุขความเจริญทุกๆคนนะจ๊ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือคำสมัยที่แกมา
<laughs> ลูกๆเลยค่ะทีนี้
แอมเลยล่ะแอมดิ
แล้วพูด
เอา
<laughs>
มา
นะคะ
คิดบอก
ขวา
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเอามาทุกก้อนเลย
ไปเอารังนกนะ
52 ปี 51 ปี 50 ปี 53 ปี 48 ปี 42 ปี 49 ปี
นาทีเรา
48 ปี 47 ปี นะคะ เดี๋ยวให้คุณยายมาเฉลยเลย เพราะว่าน้องนิกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
มีคนทายถูกแล้ว
คุณยายอายุครบกี่ปีแล้วคะปีนี้
49 ปี
49 ปีนะคะ
ปีหน้าเรามันเต็ม
<laughs>
ปีหน้าเต็ม50
49 ปีนะคะ ท่านใดทายถูกเนาะท่านใดทายถูก
แล้วก็ตายที่ถามจะมีเป็นมา
พี่พันนีทายถูกค่ะ เย้
เดี๋ยวโกหก
คุณยายฉันเพิ่งจะ18อย่า <laughs> พี่นลินสวัสดีค่ะ ผิดคาดใช่ไหมคะพี่เอ
ขนาด
<laughs> นะคะ
ขนาดหลานขนาดหลานอยู่ด้วยเกทุกวันยังทายผิดเลยนะครับผม
โอ้โห ก็คือคุณยายอายุ 49 ปีนะคะ ยินดีกับพี่พันนีด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องนิกรบกวนพี่พันนีส่งที่อยู่ให้น้องนิกด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ร่วมสนุกด้วยกันนะคะ พี่ๆขามาถึงก็ทายถูกเลยนะคะ ดวงดีที่สุดเลยค่ะ อายุน้อยจังยังสาวอยู่เลยใช่ไหมคะคุณป้า <laughs> ยังสาวอยู่เลยนะคะ สุขสันต์วันเกิดจ้าขอบคุณค่ะป้ารัตขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราเกือบถูกนิดเดียวเองค่ะป้าป๋าค่ะ
ทาแป้งค่ะวันนี้เพราะทุกวันจะนั่ง
ลูกเขยน่าจะทันแม่ยายแล้วพี่เอบอก <laughs>
ลูกคุยยังไม่ทันง่ายนะครับพี่
โอ้โห
เพราะว่าหน้ายังเด็กอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมยังไม่แก่นะครับผม
โอ้โห
เพราะว่าดูจากรอยตีนกาไม่มีนะครับผม
อือหือ
เกลี้ยงเกลานะครับผม
เออเกลี้ยงเกลา <laughs> เกลี้ยงเกลานะคะ พี่เอลูกอ้วนบอกมาแบบนี้นะคะ <laughs> คุณแม่ยังสาวเลยใช่ไหมคะป้ารัฐขา <laughs> ก็ขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรเลยนะคะ ขอให้คำอวยพรที่พี่ๆอวยพรคุณยายนะคะ คุณแม่ของน้องนิกนะคะกลับเข้าไปหาพี่ๆครอบครัวน้องมินี่ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะสมหวังดังปรารถนาทุกประการทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆค่ะทันไหมทันค่ะ คุณแม่น้องไต้หวัน มาทานจากสุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มายุร
เออี
ขอบพระคุณคุณป้านวรัตน์มากๆเลยนะคะ ปกป้องคุ้มครองคุณยายให้มีสุขภาพแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปค่ะ
อิ่มยังอิ่มยัง
ขอบคุณค่ะ
เอาโทรศัพท์อยู่
ไม่เตือนมาช้าแต่มานะ โอเคค่ะพี่ทัศน
เออีเอาไว้เดี๋ยวลืมแล้วนะ
ตาอ้วนอย่าพูดเรื่องตีนกาใช่ไหมป้าป๋า <laughs> พูดเรื่องตีนกาแล้วปาดเหงื่อเลยใช่ไหมคะ <laughs> เฉลยแล้วคุณยายอายุ 49 ค่ะ <laughs> ได้ความอ้วนดึงให้หน้าตึงอะดี <laughs> ได้ด้วยความที่แก้มเยอะแล้วแก้มดึงออกนะคะป้านุ้ย
ถึงแม้จะผอมนะครับผมแต่ว่าก็หน้าตาดีเหมือนเดิมครับผมตอนนี้อ้วน
<laughs> อื้อหือ โอ้โห
อาจจะจิ้มลิ้มหน่อยๆนะครับผม
อื้อหืออืมอืมอืมหมันไส้ตาเภาดูหน้าเด็กอยู่น่ารักตุ้มตุ้ยกำลังดีนะ จริงเหรอคะป้ารัต
ขอบคุณครับประธานขอบคุณครับ
<laughs>
หน้าตาจิ้มลิ้มอยู่เลยครับผม
อื้อหือ
แต่ว่าเสียงเดียว
ยายอายุน้อยจังสวัสดีค่ะแม่สา
สีผิวอาจจะดำนิดหน่อยนะครับผม
นิดเดียวเหรอ
นิดเดียวครับผม
เราว่าไม่นิดนะ
ถ้าว่าสีผิวขาวนะครับผมปานนี้โอ้โห
<laughs> ขอบพระคุณพี่นลินมากๆเลยนะคะ ถ้าเรียกแม่นิกว่าคุณยายเราก็ยายทวดแล้ว <laughs> ปาดเหงื่อค่ะพี่เออายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะ
พี่เอต้อง
<laughs> โบท็อกมีใช่ไหมคะ
พี่เอนะครับสมควรที่จะให้พ่อควานนะครับเรียกว่ายายทวดแล้วนะครับผมว่าแก่แล้วนะครับผม
<laughs> พี่เอค่ะตาอ้วนบอกว่าพี่เอแก่ค่ะ <laughs> เด็กดื้อเพิ่งนอนโอเคค่ะคุณแม่ มาทักทายเซฮายกันก่อนนอนนะคะ
นี่
เดี๋ยวเขากินต่อก็ได้มันแป๊บเดียวก็หมดแล้วไง
ที่ทายถูกเพราะเคยดูคลิปนานแล้วตอนนิกไปบ้านแม่ครั้งแรกนิกบอกว่าแม่48นี่ไง
นี่ไง
น่ารักที่สุดเลยค่ะพี่พันนี <laughs> อ่า
พี่เอจัดเลย <laughs>
<laughs>
เอ๊ะเบาไงเบา
ลูกสาวหลับแล้วหรือจ้าน่าจะยังไม่หลับค่ะป้านุ้ย เรียกได้ไหมใช่ไหมพี่เอ <laughs> พี่เอจัดลุงอ้วนเลย <laughs> พ่อเผาเหมือนเด็กที่อยู่ข้างขวดซีอิ๊วค่ะ
ใช่ครับผมตราเด็กสมบูรณ์นะครับ
<laughs> หลานหลานขำมากเลยค่ะพี่
นี่ยังไม่ได้ตัดผมนะครับถ้าตัดผมมาอาจจะเหมือนกว่านี้นะครับผม
<laughs> อีเปาแกอยากไฟ
ตาทรงกุมาร
แกอยากไฟกับฉันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวโดนพี่เอเอาคืนใช่ไหมแม่สา
เดี๋ยวจะบอกพอดีว่าจะอุบอิบนะครับ
<laughs> อืม
ของขวัญน้องไต้หวันแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกวิธีใส่ให้คุณแม่น้องไต้หวันนะครับเพราะว่า
อ้าวแล้วอุ๊บอิบจะบอกยังไงอ่ะ
จะไม่อุบอิบแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ไปส่งแต่ว่าไปรษณีย์ไม่ได้อยู่บ้านนะครับผม
อ่า
ก็เลยจะมาบอก วิธีการใส่นะครับผม
โอเค
เพราะว่าจะเป็น กำไลแขน ถ้าไม่ใส่แขนก็ใส่ขาน้องก็ได้นะครับผม
อืม
ห่วงเป็นอย่างนี้นะครับผมมันจะรูดได้นะครับผมจะรูดได้นะครับรูดอย่างนี้นะครับ
ปรับได้เอ
คือปรับได้ปรับประมาณนี้นะครับปรับปั๊บ
อ อืม
ใช้มือน้องใส่แล้วครับใส่แล้วก็รูดคืนนะครับผม รูดแล้วก็จะวัดว่าระยะข้อมือน้องหรือว่าข้อเท้าน้องประมาณไหนนะครับผม แต่พ่อควาน อยากให้ใส่ไว้ในข้อเท้านะครับผมเพราะว่าข้อมือกลัวน้องจะ ถูเนื้อ
ฮัลโหล มาหรือยัง
นี่นะครับ ซึ่ง
เสื้อลอยได้ใช่ไหมพี่เอข้างๆ <laughs> ดีนะเราอร่อยตาฟาวแบบนี้ <laughs> เด็กล้างขวดขาวๆแต่เด็กอ้วนนิสัยซีอิ๊วดำใช่ไหมป้านุ้ย
<laughs> โอ้โหโดนเป็นชุด
<laughs> ล้างแค้นล้างแค้นค่ะ
พอเผาหน้าอกเริ่มมีแล้วนะคะเซลเซลโอ้คุณแม่สุพนานะครับผม
<laughs> ขอบพระคุณค่ะพี่รัตนา
หน้าอกไม่มีนะครับผมว่ามีแต่กล้ามนะครับผมกล้ามล้วนๆนะครับผม
<laughs> อื้อหือ
ดูนะครับดูนะครับ นี่นะครับผม ของน้องจะเป็นสองข้างนะครับผมไม่ใช่ข้างเดียวนะครับ เขาจะนิยมใส่สองข้างนะครับซึ่งว่าเป็นของสิริมงคลนะครับ
แล้วจะหลับทำไม
ไม่ได้หลับนะครับผม
อ๋อยังไม่หลับยังไม่หลับโอเค
นี่นะครับผม คือสามารถปรับได้นะครับผมใส่แล้วก็ปรับแล้วก็รูดไว้ได้ก็วัดข้อเท้าน้องนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าข้อเท้าน้องใหญ่หรือเล็กนะครับแต่ว่าเราก็ ปรับระยะรูดได้นะครับผมให้แม่นิก
เอา <laughs> นะคะก็จะง่ายๆเลยค่ะคุณแม่
แนะนำวิธีใส่นะครับผม
ไปแบบนี้นะคะจะมีไอ้ปมๆตรงนี้สองนะคะขยับขึ้นเพื่อให้ใหญ่ขึ้น ขยับ ขยับลงอย่างเงี้ยค่ะดึงลง เพื่อให้มันเล็กลงนะคะง่ายๆนะคะคุณแม่
ป้องกัน
อ่า
เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับผม
ยินดีค่ะคุณแม่น้องไต้หวันซาลาเปาเอ้ยบอกแล้วอย่าไฟพวกเราเยอะกว่า
อ้าวไม่กลัวนะครับผม
<laughs> ทรีแพ็คค่ะพี่พันนีค่ะทรีแพ็ค
ขาใหญ่แล้วไม่กลัวกลัวขาเยอะนะครับผม
<laughs> เผาก็มีดวงตาที่เหมือนคนเมาตลอดเวลา <laughs> จริงๆค่ะป้านุ้ยจริงๆนะคะ
โอ้โห ป้าหนุ่ยนะครับผมดวงตาแสนหวานนะครับผมไม่ใช่ดวงตา ไม่ใช่ดวงตาคนเมานะครับผม
ซาลาเปาถั่วดำด้วย <laughs> แม่สาวบอกว่าซาลาเปาถั่วดำด้วยนะคะ
มาเป็นกองทัพเลยนะครับผม
<laughs>
จะเท่านั้นบ่รู้ นางไว้ลมถึงแล้ว
ซิกแพคไม่มีมีแต่ซิปแตก <laughs> ใช่ค่ะมีแต่ซิปแตกเลยนะคะซิกแพคไม่มี อ่า ขายเยอะด้วยใหญ่ด้วย <laughs> เวลาพูดด้วยเสียงคล้ายคนเมาโอ้โหจริงๆค่ะจริงๆนะคะ <laughs>
พยายามจะลืมตาแล้วนะครับผมแต่ว่าตามันอยู่ประมาณนี้
อืม
ต้องเอาด้ายมาเย็บทางตาไว้นะครับผม
<chuckles> ขอด้ายด่วนค่ะพี่ๆขอด้ายด่วน <chuckles> อ่ะ พี่ๆคอมเมนต์ทักทายคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีน้องนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปหาลูกแป๋วกันแล้ว พี่ว่าเหมือนคนง่วงผสมเมา <laughs> วันนี้แม่นิกทำไมสวยจังขอบคุณค่ะวันสำคัญของคนสำคัญนะคะ ขอเป็นคนสวยหนึ่งวันนะคะ <laughs> รุมๆยำให้เละอย่าให้เหลือกุ้งให้เรากิน <laughs> อยากไม่ให้เหลือกุ้งให้เรากินใช่ไหมคะ <laughs> แม่นิกสวยเหมือนคุณยายเลยนี่แน่คุณแม่ love love เลยนะคะ ไปเกาหลีกันดีกว่าพ่อเผา <laughs> อย่าแกล้งพ่อใช่ไหมคะพี่เรนนี่เดี๋ยว
<laughs> หน้าระดับนี้ไม่ต้องศัลยกรรมแล้วครับผม
ลุงอ้วนขยับ กุ้งแช่น้ำปลามาให้พี่ๆดูหน่อยค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ตอนนี้ก็หายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะลุงอ้วนอดใจไม่ไหวนะคะพี่ๆลุงอ้วนอดใจไม่ไหว
โทษนะครับผม
ยินดีนำเสนอค่ะ
ยินดีนำเสนอนะครับผมแต่ว่าหมดไปแล้วนะครับผมว่าหลานกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม
<laughs> จัดจ้านมากเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ โอเคนะคะ สีสันจัดจ้านมากเลยนะคะ น้ำลายแตก
เนี่ยน่าจะเอา
ตักกุ้งแช่น้ำปลาให้เราตัวหนึ่งสิน้ำลายไหล
กินเป็นหรือเปล่า
ไอใส่เตาอบแล้วก็กินกับซอสที่มันมาให้มันอร่อยมาก
พี่สาซาลาเปาถั่วดำงาดำจ้า <laughs> เสริมดังอีกนิดรับรองรับรองอะไรคะแม่ <laughs> เออ
หล่อเลยนะครับผม
ป้าชอบกินกุ้งบิกินี่มากกว่า กุ้งบิกินี่เป็นยังไงคะคุณป้าเอาวางไว้ก่อนค่ะลุงอ้วน
ชอบมันไม่ชอบ
อ้วนน่ารักจะตาย tag team พี่ทัศนีเลยนะคะ <laughs> tag team เลยค่ะ
เออคือเคาะไปแล้ว โอ้ เฮ้ดองบีบี เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าลืม
เฮ้ต้องว่าไม่สืบเลย
กุ้งมันนุ่มมันกรอบดีเนาะเพราะเราแช่อันนี้เร็ว แซ่บมาก เอาใหม่ตัวสิลูกอ้วน
โอ้โหมาอีกตัว ได้ครับ
นางเห็นน้ำพี่นิกไหมลูก หมดแล้วเหรอคะ
อะไรก็ไม่ค่อยกินหวย
เดี๋ยวถึงบ้านอยากรู้ลูกสาวจะร้องไหมไลฟ์แม่นิกได้เลยค่ะ แต่ว่าน้องนิกกลัวจะดึกนะคะพี่ๆแต่ไม่เกิน4 ทุ่มอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เกิน4 ทุ่มอย่างแน่นอนนะคะ
ยิงนวม
เดี๋ยวท่านใดยังไม่นอนเดี๋ยวเราไลฟ์ไว้เดี๋ยวเผื่อท่านใดว่างมาคุยกันเอ้ยมาชมย้อนหลังได้นะคะ
น้ำแข็งเลย เจ๊บัวนี่
ไม่เกิน4 ทุ่มแน่นอนนะคะพี่ๆไม่เกิน4
ยาขึ้นวะ
ทุ่มแน่นอนนะจ๊ะ
บึกบึกไอ้บึก ไอ้บึก
<laughs>
วันนี้มาหาวันนี้มายืนนี่ก่อน
กุ๊กกุ๊กค่ะพี่หน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเห็นลูกสาวไหมครับผมลูกสาวนะครับผมหน้าเหมือนกันไหมลูกสาวนะมองกล้องสิ
ดูพุงสิดูพุงสิคะ
นี่นะครับลูกสาวนะครับผม
<laughs> เคยไปเดินตลาดนะคะ เวลาไปเดินตลาดด้วยกันเนาะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะถามว่าอ้าวลูกเหรออย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยว่าใช่ค่ะลูกเขาก็บอกว่าเออเหมือนพ่อดีเนาะ <laughs>
หน้าตาเหมือนพ่อนะครับผมเป๊ะเลยนะครับผม
โอ้
นี่นะครับผม นี่นะครับผม
ดูค่ะดูแก้มค่ะ
ลูกสาวพ่อนะครับผมลูกสาวพ่อนะครับผม
พี่ๆดูแก้มนะคะเนี่ย แน่นบึกเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหลูกติดลูกติดแน่ๆ
<laughs> ตอนแต่งงานกันแรกๆนะคะ คุณแม่คุณยายของน้องนิกนะคะ ก็ถามว่า ถามเขาดูจริงๆซิว่าเขามีลูกติดหรือเปล่านะคะ
เอามาทำไมเขียว
ถ้าเขามีลูกติดก็ให้บอกเราเราจะได้ รู้ตั้งแต่แรกอย่ามาโกหกกันนะคะ คิดว่าแต่น้องสาวเขาคิดว่าแต่น้องสาวเขาเนี่ยเป็นลูกติดนะคะ <laughs> ที่ไหนได้
ไม่ต้องเขินลูกไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
น้องสาวแท้ๆเลยนะคะ
ไม่ต้องยิ้ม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  เขินทำไม
<laughs> ไปแล้วโอเคค่ะ พี่
แม่
นา พี่นานาคหรือเปล่าคะ อ่านถูกอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณพี่ค่ะ สวัสดีค่ะพรุ่งนี้ไลฟ์ไหมคะไลฟ์ค่ะ คุณแม่ ลูกติดแน่ๆใช่ไหมคะเหมือนเป๊ะเลยใช่เหมือนเผาเลยเลข11เลยค่ะสำเนาถูกต้อง <laughs>
เอ้า
เออ
ก็รอ
ให้จิงเอเดืออันนี้ให้ตะโกจ้าเดือ อะไรให้ พี่ตำส้มตำให้
ตามไหนเลย
โอ้ย
ตำไหนเลย
อันนี้
โอ๊ยอะไร
<laughs>
เดืออันนี้ให้
เนี่ย มาไม่สุดเลยอ่ะ
เหงา
น้ำจิ้มเหลา
พิมพ์เดียวกันเลยน่ารักแก้มป่องๆเลยนะคะ
ตะโกจ้าไปจองไปทอด
แก้มป่องๆเลย <laughs> สวัสดีค่ะ พี่พัชรินสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ไม่ติด
ไม่
ไม่ติด
คนสะอาดคนสะอาด
มาแล้วมาแล้วหมดมาแล้วตามเลยพอดี
ทำอะไรพอดีเลย
พอดีพอดีพอดี พี่ตูนทำอะไรทิ้งบอก
เยอะอ่ะ
อะไรนี่
<laughs>
วางนะ วางนะ
ไม่นับไปว่าอะไร ไม่รู้บอก
โอ้ย
ตัวตกลงผีมันตัวโลก
โอ้
วันไหนทำให้กินอยู่บ้าน
ทำเองอยู่บ้าน
อืม
เมนูนะวันแรกนะครับ ที่ว่าเปิดเมนูให้เมียกินนะครับผม
แล้วที่สีแดงเข้มไหนเราโจ ที่สีแดงเข้มไหน
บลอ อยู่ในสัตว์อ่อนใช่ไหม
แต่ดูปลาการเธอไปเลย
สักเปี้ยงบ่สักเปี้ยงบ่
โอ้พรุ่งนี้พาเด็กดื้อไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
แล้วเนี่ยมาสักวันซ้ำเลย
เดี๋ยวชมย้อนหลังได้เลยนะคะคุณแม่
ไม่ดื้อเพียง ไหนไม่เข้ามา
กุ้งขาวปอกเปลือก
เข้ามานี่เดี๋ยว
เอาหางเอาชื่อออกเรียงใส่จานแช่น้ำเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ใส่มะนาวมากหน่อย อ๋อ แซ่บๆเลยค่ะป้านุ้ย
ทำไมมันไม่เข้าไปเลย
อ๋อช่วยพังสมบูรณ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ออน ตอนชอบกับน้องนิกคงต้องเอา สูติบัตรมายืนยันเลยสิตาเภาใช่เลยค่ะพี่ทัศนี <laughs> เอ้ย
มันมากินแล้วมันใส่เสีย
สวัสดีครับผม อ่านไม่ออกเนาะพี่เจียหลงใช่ไหมคะอย่างที่พี่เอบอกเลยนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะรบกวนพี่ๆคอมเมนต์ ชื่อให้น้องนิดหน่อยนะคะ
ตัวนี้ตัวเก่งว่ะ เออ
ใช่เขาได้ชนะแบบงานที่เดียวเลย
อะไรเยอะนั่งคิดอะไรเยอะ
เอาไว้เติมน้ำ
ที่แต่ใจทำ
นั่งคิดอะไร
เขาเดินทางไปตัวที่ทำเรา
บัวลอยอะไร
นั่งทำอุปกรณ์ไปหมอเลยก็จ้า
ฝามะระบางๆแซบเลยใช่ไหมคะอ่ะโอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวน้องนิกช่วย เก็บของคุณยายนะคะจะได้เตรียมตัวกลับบ้านไปหาลูกสาวกันนะคะท่านใดที่นอนดึกก็ คือไม่น่าจะเกิน สี่ทุ่มครึ่งอะค่ะ สี่ทุ่มประมาณเนี้ยค่ะไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดเจอลูกสาวไม่รู้ว่าหลับไปแล้วหรือยังนะคะช่วงสี่ทุ่มนะคะ ช่วงสี่ทุ่มนะคะพี่ๆโอเคนะคะ
นั่นหิว
ขอบพระคุณทุกๆท่านขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะคะท่านใดนอนดึกเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะไปดูกันว่าแป๋วแหววจะร้องไห้หรือเปล่าหรือว่าจะหลับแล้วนะคะพี่
เดี๋ยวป้าโอ้ย แอบลงเออ
กลับบ้านช้างอีกเหรอ
อุ้ยกูไม่ได้
ๆโอเคนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เออ